ผมเชื่อว่าถ้าคุณคิดได้คุณจะบอกว่ามันจริง ลูกตัวเองขอเงินทุกวันทำเป็นบ่น ลูกคนอื่นขอทุกวันไม่เห็นบ่นเลย จัดให้ทุกอย่าง มึงว่าจริงไหม อะไรนะ เป็นหนี้กูก็ยอม ได้หมดถ้าสดชื่น
เอา จบแล้วติ
กูล่ะสงสารพวกที่เถียงแทนคนอื่นโดยไม่รู้เรื่องอะไรจริงสักอย่าง โดนหลอกแดกเงินไปหลายล้าน แต่ความคืบหน้าไปไม่ถึงไหน ส่วนตัวคิดว่าจะได้บอกเลยบาทเดียวก็ไม่ได้คืน เลยต้องรีบตักตวงจาก เอฟ ซี กูพูดถึงใคร กูก็ยังไม่รู้เลย แต่ทำไมมีคนดิ้นจังวะ อย่าไปโยงเองมั่วนะ มันเป็นแค่สิ่งที่ผมมโนขึ้น อาหวังคือใคร อ่า ชื่อเต็มๆก็คือหวังเด้าเฉย เป็นชื่อจีน เออ เขาคือผู้ที่จะคอย support ให้กำลังใจดาราอินฟลูเน็ตไอดอลสาวสวยเซ็กซี่ ที่ไม่ว่าเธอคนนั้นจะทำในสิ่งที่ถูกหรือผิดก็ไม่สน เพื่อหวังว่าสักวันเธอคนนั้นจะหันมามองและอาจจะได้มาเป็นแฟนในอนาคต แต่ในความเป็นจริงนั้น เขาได้แต่นั่งจ้องโทรศัพท์ดูภาพของเธอแล้วก็เขย่าอังกะลุง อยู่ในห้องมืดๆ ไม่ได้รักตั้งแต่แรก หลอกแดกพวกมึงนั่นแหละอืม ที่ว่าหมายถึงใคร คนไหนที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ อืม ใครอะ ที่ว่าใครอะ เอาแค่ ต้นกล้าสวัสดีครับ ต้นกล้าสวัสดีจ้ะ เนี่ย อ่าใช่แมวแมว น้องเลี้ยงแมวนะตัวดุกดิกดุกดิกดุกดิก เนี่ยต้นกล้ามาคุยได้นะเออ ไม่จะบอกว่าพี่ว่า พี่ว่าคนไหนมั่งใน creator ที่เรารู้รู้จักเนี่ย พี่ว่ามีคนไหนมั่งที่ host คนนี้เป็นสเปคของทอมอาหวัง พี่ว่ามีใครมั่ง เพราะว่าเพราะว่าผมบอกอย่างนี้ ใน host คนอื่นๆที่ผมรู้จักนะ อ่า ใน host คนอื่นๆที่ผมรู้จักเนี่ย ผมบอกเลยนะว่า ไม่มี host ส่วนใหญ่ท่านอื่น เอ็ม วี พี เป็นผู้ชาย อืม ถูกไหม ถ้าพูดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต้องบอกหรอกว่าใคร เหลือแค่เอ่ยชื่อเท่านั้นแหละ ถูกปะ อืม
ทำไมกางเกงผู้ชายตัวใหญ่จังวะ
อืม อ่ะ พี่ไม่ต้องตามใครหรอก ผมยิงผมเอ่ยชื่อได้เลยนะ host อะ พี่เอาดูแค่ว่า เอ็ม วี พี เบอร์ต้นๆของ host คนนั้นนะ เป็นใคร อ่ะ อ่ะพี่ลองดูอ่า host อ่าคนไหนสักคนดี ถ้าเป็น host ผู้หญิงเหรอที่เราคุ้นเคยรู้จัก และเรารู้จัก เอ็ม วี พี เขาด้วยนะ อ่ะผมขออนุญาตนะไม่ได้นี่นะครับใจนี่นะแต่บอกว่า ผมเอาตามหลักความจริง อ่า เนี่ยคนที่กำลังดวลแกลเลอรี่กับน้องเราอยู่ซออา เอ็ม วี พี เขาเป็นใคร มาเฟียโกส ผู้ชายฮะ อ่า สยามผู้ชายฮะ ใครอ่ะ ไม่มีนะใน เอ็ม วี พี เขาไม่มีคนที่เป็นในนี่นะ แล้วพี่มาเทียบ กับ อ่าถ้าเป็นของน้องเราเนี่ย พี่ เอ็ม วี พี อ่ะเกินครึ่งด้วย อืมแต่เนี้ยมันเป็นแค่คำกล่าวหาของเขานะ ส่วน เอ็ม วี พี ที่เขามาสนับสนุนพี่เขาก็สนับสนุนด้วยด้วยใจไม่ได้มีใครมาคิดอกุศลแบบไอ้คนนี้หรอก ที่มันเขียนข้อความมันเป็นโพสต์นะเขียนอยู่ในหน้าช่องเขานั่นน่ะ ที่ผมอ่านให้ฟังอ่ะมันเป็นโพสต์ อืมโพสต์ของเขาเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า อืมยังไงดีอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ มีแต่คนอคติเท่านั้นแหละผมคิดเพราะว่าเขาเออเขาเองเนี่ยเคยเป็น ด้วยว่าที่ว่าเป็นนักบุญทุนคนอื่นนะแล้วเขาก็อยากเป็น เอ็ม วี พี จนตัวสั่น ก็เลยไปเป็น เอ็ม วี พี ให้คนนู้นคนนี้โอ้ยเขาเรียกว่า เอ็ม วี พี ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อืม
เออ แม่กูยางตามประตู
อืม แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้สอนปัจจุบัน อ่าชื่อเสียงเอาง่ายไม่มีเลย นะสำหรับในด้อมเนี่ยก็คือแบบ โอ้แต่ก่อนเป็นถึงเคยยิงยูนี้อ่ะ อืม ทุกวันนี้ชื่อยังไม่เรียกเลย เวลามาส่งของ มีเขาอยู่ในนั้นนะในรายชื่อ วันนั้นผมนั่งดูอยู่ในรายชื่อนั้นมีเขาด้วยอันดับสิบอันดับน้องอ่านข้ามไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าเขาอยู่อันดับหกหรืออันดับเจ็ดนี่แหละข้ามเขาไปเลยไปโผล่อันดับแปดเก้าสิบ เออ งงไหม อืม
ฟ้าเสียงอันหลานเขาเรากินพี่ดัง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวเจ้าเหมียว เมียว เมียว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 
เอาพี่อ้วนวิ่งเลยสองตัววิ่งพร้อมกันเลยพี่อ้วนพูดเดียวไปเลย
เมียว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 